ตักแล้ว อย่าทำช้อนหล่นลงไปในน้ำ
น้องพีน้องพีที่ไหนกัน ไหนมาตรงนี้ เดี๋ยวความรู้เดี๋ยวไม่เอ็มพาไปเราไม่
ตอนนี้มานี่มา นี่เอาปุ๊บก็ปุ๊บนี่ก่อน รอแป๊บเดียว
ใจเย็นๆเดี๋ยวพ่อไปด้วย
นี่ตรงนี้นี่ นี่มันต้องอยู่ข้างๆนี้นี่
นี่วันนี้เราอยู่ที่
หนูก็มานี่
สวยไหมทุกคน
มาเดินมาใหม่
ได้เดี๋ยวป้าเอ็มพาไปนี่เร็วๆให้เราดู
ตรงนี้มันมีบันไดลงไงลูก
นี่ของพี่พีอยู่ตรงนี้
อุ้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนั้นไม่ใช่อย่างนั้น ได้เนาะ อ่าอย่างนั้นเราไปเลยครับไปเลย สะบัดไกลๆดิลูก สะบัดไปนู้น เออแบบนี้โอเค แต่ว่าปลามัน รอแป๊บนึง หันกลับเลยครับหันกลับ
เพราะว่าบอกว่าให้มันได้กิน พี่พีอยู่ไกลแล้วนะ อยู่ไกลแล้วนะ ตรงนั้นมันไม่เห็นตรงนี้มันเห็นเลยนะ
เอาเชียร์ดาวก่อนดีกว่าดาวมาครับ มาครับปาร์ตี้ Star Party ครับทุกคน Star โอ้ยเต็มขาพ่อไปหมดแล้ว
เบาๆนะพี่ระวังผมระวังผมจับแก้วไว้
สะบัดยังไงเนี่ยโลก พ่อไม่กินนะโลก อาหารปลา ดูมามี มามีสักคำได้ไหมล่ะมามี ขอสักคำได้ไหม
ทำคอนเทนต์นะเนาะ
ไปแล้วนะแต่ของน้องพี่ไม่ใช่พี่เบาๆมันตกแล้วโยนไปข้างหน้านะลูกแต่ข้างบน
ทุกคน Star Party ครับใครอยากส่งดาวให้เราตอนนี้ส่งเลยครับ มาร่วมทำ Star Party กันครับเมื่อวานทำไม่สำเร็จนะครับทุกคน เขาใหญ่อากาศดีไหมอากาศดีมากถือว่าเราโชคดีมากเลยที่เลือกมาช่วงนี้ หา โอ๊ยโอ๊ยระวังลูก
น้องพี
สะบัดไปนะลูกสะบัดดีๆสะบัดดีๆครับ
แล้วก็เอามาอันนึง
อันเนี้ย
มันลงมาระวัง ลงไปทั้งกระเป๋านะลูก
พอก่อนอันเนี้ย
ฮะ
หรือจะลงไปสักถ้วย
เต็มที่เลยโอ้โห มาครับ
โอ้โห
เหลืออีก3 นาทีครึ่งครับผม3 นาที 18 วิ โอ้ย เต็มไปหมดแล้วลูก
เอ๊ยยังไงหนู
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาแล้ว
เหมือนฟันเดิมกับหมาเลยอ่ะ
แล้วพี่ธีร์ลงข้างพี่ฟ้าไหมไปข้างพี่ฟ้า
ส่งเลยครับมีใครอยากส่งดาวให้เราส่งตอนนี้เลยครับ 3 นาทีครับผมกับ Star Party ของเราตึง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 
นิดเดียวสอง สองคำนะ
น้องพีไม่เอาขาขึ้นไปนะลูก no no หนูไม่เหนียวตัวลงไปลูก
จะตกไปในน้ำครับ
โอ้ย
เอา
ได้แต่แป๊บหนึ่งก็พุกรอบมันอยู่
คุณยานีส่งมา50ดวงครับคุณ มัลลิกาส่งมา10ดวงครับคุณมีทอย คุณอ๋อส่งมา30ดวงคุณใหม่ส่งมา10ดวงคุณนินลาส่งมา10ดวง เหลืออีก2 นาทีครับผมโอ้จะไม่ได้อีกแล้วเหรอเนี่ย
น้องพี่หนูระวังหล่น
ตอนนี้เราอยู่เขาใหญ่ทุกคน อ่ะใครช่วยเชียร์ดาวหน่อย
ดาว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 
ปาร์ตี้ปาร์ตี้ Star Party ทุกคน
Star Party
ใครอยากส่งมาส่งตอนนี้นะครับเราจะได้ Star Party กัน
เราเป็นคนแบบกีฬา
คุณหมูเก๋ๆคุณแม่น้องการ์ตูนส่งมา50ดวง น้องพีเพราะว่าเราต้องไปตรงนู้นมากกว่านั้นถึงจะมีปลาลูก ไปไหมไปไหม
นี่ พี่สายลุงอยู่นี่แล้วลูก นี่ลูกปลาอยู่นี่ น้องพี
ปลาไปตรงนู้นดีกว่าปะไปตรงนู้นกันดีกว่าปะเราจะได้เจอปลา
เก่งมากหมดแล้ว
เหลืออีก1 นาทีครึ่งทุกคน ยังไม่ถึงครึ่งทางเลย ใครอยากส่งดาวส่งตอนนี้นะครับ คุณนุไรเตส100ดวงคุณมิกิ10ดวง คุณจิราพร99ดวงหุยมันมีปลาอยู่ตรงนี้เหมือนกันนี่
ใช่เพราะว่าตรงนี้น้ำมันไม่ไหลไง
1 นาที1 นาที1 นาทีสุดท้าย
อ้าวอันนี้เขาชื่ออ้อมกอดสายน้ำนะลูก
คุณมดมดส่งมา99ดวงครับคุณสิริภาพาส่งมา99ดวง คุณภูนส่งมา50ดวง อีก40วิ40วิสุดท้าย คุณสลันรัตน์ บอกว่า Happy Birthday ให้หนูหน่อย Happy Birthday ครับคุณสลันรัตน์ อีก30วิสุดท้ายครับอีกนิดเดียวเฮ้ยเราเกือบจะได้แล้วเหมือนกันนะเนี่ย คุณการกนิษฐ์ส่งมา100ดวง14วิสุดท้ายโอ้ทุกคนเหลืออีก ประมาณ10วิสุดท้ายเย้สำเร็จ เราได้ Star Party ทุกคนขอบคุณมากเลย วิสุดท้ายจริงๆ